ปิด เบา บอกเบา เบาแล้ว เรียกป้าป้าน้านามากินข้าว
ไปกินข้าวแล้วจ้าเจอขนมนะจ้ะ ดูญี่ปุ่นทำไมเยอะจัง ดูญี่ปุ่น ฮะดูญี่ปุ่นไหม
ไปบอกลุงปู
ไหน
เอาวางเอาวางสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มากินข้าวกัน บ่กินบ่
กินหรอ มาแล้ว
แม่แกะให้หนูหน่อย
มากินข้าวน้ำเย็นๆนะ ทีนี้ถอยพ่อจะกินข้าว
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
นี่ถอยพ่อจะกินข้าว
กินเลยนั่งเลย
ถอยไปไกลๆใช่ไหม
นั่งนั่งหนูนั่งเลย
ได้หนูเก็บกระเป๋าไป อยู่ที่อื่นเลย
เอา
<laughs>
ไปอยู่ไหนล่ะ
อืม
ฮะ
แม่ให้หนูหนีไปไกลๆไง
ตำหุ่ง
บ่ใช่บ่
ชอบ
ตอน
กัวกิ้ง
ตรงนี้ น้ำอะไรอ่ะ พี่เปรี้ยว
แค่ว่า เฮ็ดกัวกิ้งเห็นแล้วหน่อย ครับครับ
แม่ไปช่วยน้องคนนี้หน่อย
เขาก็ตำหุ่ง
พ่อ แม่ช่วยหมดเลยนะคลิป
หมูล้วน
ช่วยหมดเลยนะ ช่วยหมดคลิป เนี้ย
จะหน่อยขึ้นมาแต่เว้นแท้มือเนี่ย
แต่เสา
อืม
แล้วเนี่ยว่าทีละ เอ้า เอ้า มีที่ขายใหม่แล้วเหรอ จะไปขายที่ใหม่เหรอ ไปว่า พ่อกลับบ้านแล้ว เพื่อนว่าสงสัยจะไปขายที่ใหม่อีกทีเร็วๆค่ะ
มือว่านี่ไฟดับเมิดมือแต่แพ้ว่ายัดใส่กรอก ยัดใส่กรอก เพื่อสิขายมื้ออื่นนะบัดนี้ ตู้เย็นมัน
เพื่อที่ขายมื้อนี้ละ
เออว่าสิขายมื้อนี้
ทอง
ไฟดับเบิดมื้อ
เป็นทอง
มันก็เลยเฮ็ดให้ใส่กรอกเปรี้ยว สำหรับคนมักเปรี้ยวก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าส่วนมาก น้ำบ้านเฮาเขาเจ้าบ่ค่อยมักเปรี้ยวแหม ส่วนมากก็เลยว่า
บ่ขาย
มันเปรี้ยวโพดแพ้ว่ามันเปรี้ยวแพ้
ส่วนมากผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นบ่มักเปรี้ยว
ที่แรกตะหน่อยย่าง เอ้า ย่างไป ขายไปแล้วเหรอ เป็น10กว่าไม้แล้ว แต่ว่าเลย บอกให้ตาหน่อยซิมมึงอะนะ อู้มันเปรี้ยวนี่เฮ้ยว่านั่น สำหรับคนมักกินเปรี้ยวน่ะโอเคอยู่ มันนี่แค่ว่าเลยว่า
พิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์มาช่องหนูหน่อย พิมพ์มาช่องตาหน่อยพากินเลยนะคะจะได้รู้ว่าใครชอบกินเปรี้ยว
แพรว่าเลยว่า เขาทำ จานมัน
ย่านเสียลูกค้า
ย้อนเสียลูกค้า ก็เลยว่า ว่าเป็นหยังเถาอันนั้นซึ่งมันแปลว่าหมู่บ้านเราไฟดับเราก็เฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดประมาณ50 60นี่ละ แม่นบ่แม่
เสียดายอยู่เด้อพี่น้อง
หมู่บ้านไฟดับหมดมื้อ เดี๋ยวพึ่งไว้ครับ เฮ็ดเด้อเราพึ่งว่า ถ้ามีตู้เย็นเราเฮ็ดแล้วเราก็เข้าตู้เย็นเลยนะ ก็เราเฮ็ดหม้อแปลงหมู่บ้าน ตำหุ่งแซ่บครับ ใส่ใบอีหยัง
ใส่กระเทียม
ใบกระเทียมใบผักแป้นเนาะ
หมานี่มันสามารถนอนลงแล้วหลับได้เลยบ่ ที่นี่นี่
เขาเจ้าถึงบอกว่า คนสิรวยน่ะ นอนนี่คือหมา
แม่
หากินนี่คือไก่ ผู้เฒ่าว่า
มันหลับได้เลยนะ
นอนคือหมาหมายความว่าจังได นอนคือหมาเนี่ยมันเอาหูแนบลงดินมันได้ยินเสียงส่วนประสาทมันเลเวลมันเนี่ยเรดาร์มันเนี่ยคุณเนี่ย ระยะ2
2 กิโลผมบอก
2 ไมล์ทะเลพุ่นเนี่ย
ไข่ตุน ไข่ตุน
เนี่ยมัน หูมันแนบดินบ่ล่ะมันคนยางหรืออีหยังสะเทือนนี่มันสิเข้าหูมันเหมือนนะ
ไข่ตุน มันได้ยินนี่
แต่หากินคือไก่ผู้เฒ่าก็จะว่าหากินคือไก่เจ้าเห็นไก่บ่
ไข่ต้ม
ไปเอิ้นมัน
ต้ม แม่ไม่ต้องมาเรียก
ไก่มันตื่นแต่เช้าเด้
ไม่ใช่ลูกแม่
อ้าว ซวยแล้วหนูไม่ใช่ลูกแม่แล้วหนูเป็นลูกใคร
ไก่มันตื่นแต่เช้าเด้พี่น้อง
พ่อขวดขึ้นมาให้เนี่ย
หากินออก เกีย ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่า ให้จำเอา
ลูกยายบาง
บักหลาเอ้ย
หนูเป็นลูกยายบาง หนูเป็นลูกยายบาง หนูไม่ใช่ลูกยายแม่
นอนคือหมา หากินคือไก่เด้อลูกเด้อว่าน่ะ ตาหน่อยจำไว้เด้อ
ปลูกกันนั่นไว้ ไปเอาขี้ดินเมื่อวาน ว่าสิเอาปุ๋ยใส่ดอกไม้หน้าบ้าน โอ้ย
อุ้ย ผัด พริก
กินบ่เบิดมันบ่
อืม
หลายโพด ย้านเจ้าบ่อิ่มข้อยเลยผัดหลาย
ไอ้ป้า
เอ้ามื้อนี้ได้กินหนากินข้าวพร้อมหน้ากัน
สัตว์อีหยังโง่ที่สุด
ก็ควายไง
ทำไม
มันโง่อยู่แล้ว
ควายมันฉลาด
ไม่ใช่ มันโง่
เออกินนะเผ็ด
สัตว์อะไรที่ฉลาดที่สุดในโลก ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นสัตว์เลยไม่รู้
มนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งสัตว์เดรัจฉาน
ปากแตกเลยนะ อยากปากแตกว่ะ
หิวข้าว
เอา
ของข้าวก็กิน
ไปกินข้าวกับไก่ไงเมื่อเช้าก็กินกับไก่กินอีกไหมเดี๋ยวจะเอามาป้อน
นี่
เบิ้จะไปเทเอาน้ำมา
มนุษย์ก็เป็นสัตว์ ชนิดหนึ่งสัตว์เดรัจฉาน อีหลีได้ล่ะ
เวลาเดรัจฉานทำไมต้องหันหน้ามาทางนี้ เผ็ด
หมาเนี่ย
สัตว์ประเสริฐป่ะ
หมาเนี่ย มันก็ให้ ข้อคิดดีๆกับคนใดเลย
ไปยัง
เอ้า มันบ่ฮู้ดอก หมามันบ่ฮู้ดอกว่า เจ้ารวยเจ้าบ่รวยเจ้าคบได้บ่คบได้ขอแต่ว่า เจ้า ให้ข้าวให้น้ำมันจงรักภักดีต่อเจ้ามันบ่เคยหักหลังเจ้าเด้
ถึงที่บ่ให้ก็บ่เคยแกล้งกัดจิ
อืม หมาเนี่ย เจ้าสังเกตมึงเนาะ
เจ้าจำมันได้บ่ที่มันมาที่แรกอ่ะ มันแล่นเข้าใต้รถได้เนาะ
อืม มันก็เลยหักรถเห็นป่ะ
เขาบอกมันว่าไปอยู่นำแม่เนาะ มันมามันก็ได้กินดีเด้อ
อืม
เนาะ ไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเอาน้ำ
เอาปะ
จะแม่จะไปเอาน้ำมันหมดแล้ว โอ้ยู่ดากแม่เนี่ย
ไปเอง
ยู่ดาก
ดักกับตัวเองอ้วนเด้
หู้หยังอะ
หูอีปูซะนี่นี่ว่ะ
หูอีปูหรือหูงู จะ
ปวดคิ้ว
หึ จะไปจกแล้ว ตามมันหูงู
อากะ ชีดะ
เขามานั่งกินข้าวในสวนบ่
บัชกาบัชตาราดุ
หึ
หน้าแดง
กินข้าวในสวน หืม แม่พัดหลายโพด จะกินตำหุ่งเผ็ด
พ่อ
ตำหุ่งแซ่บแต่ว่าแม่
ใช่ปะ
แซ่บ
หอมใบกระเทียม
อืม
ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ฝากไหมนี่
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากนะ
เด้งเด้ง
สวัสดีค่ะ
อืมแซ่บ